ก็สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลนะครับ สำหรับแนวทางวันที่ สิบหก ใกล้จะถึงแล้วนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ เรื่องของศาสตร์ตัวเลขงวดนี้นะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ จะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับก็แล้วแต่พี่น้องฝากกันไว้นะครับ สำหรับแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมวันที่ สิบหก นะครับกคหกสาม หวยรัฐบาลนะครับพี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดนะครับหาซื้อลอตเตอรี่นะครับก่อนด้านนะครับพี่น้องฝากกันไว้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตัวเลขที่น่าจะมาจ่อเด็ดเน้นให้นะครับ ไม่ปักหมุดฟันธงให้นะครับสลับบนล่างนะครับสลับงวดนี้สามตัวหน้าสามตัวหลังเลขรัฐบาลนะครับ แนวทางแบ่งปันพี่น้อง บุกมาติดตามนะครับลงลงให้ก็สำหรับศาสตร์ตัวเลขก็คือแนวทางนะครับแบ่งปันเท่านั้น ขอพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมพี่น้อง ใช้ดุลพินิจนะครับใช้วิจารณญาณกันนะครับผู้เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง สำหรับงวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะครับงวดที่แล้วเข้าไปนะครับแปดเก้าเจ็ดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้สำหรับแนวทางที่น่าจะเป็นนะครับสำหรับตัวเลขก็มีประมาณนี้นะครับ จอเด็ดเน้นให้นะครับสำหรับงวดนี้จะมาหรือไม่นะครับสูตรก็คือสูตรเข้าต่อหรือไม่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้ใช้วิจารณญาณกันนะครับพี่น้อง ใช้ดุลพินิจของท่านเองนะครับผู้เข้ามานะครับ ก็แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง ก็สำหรับตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็นก็ ฝากพี่น้องเอาไว้นะครับ สามกับแปดตัวเดียวกันนะครับพี่น้องเก้ากับหกตัวเดียวกันใช้ดุลพินิจด้วยนะครับ ตัวเลขก็คือศาสตร์นะครับศาสตร์ตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็น ก็ประมาณนี้นะครับแนวทางก็แบ่งปันพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี กันไว้นะครับ ลงทำสูตรนะครับ ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นสูตรก็คือสูตรนะครับ
เหม็นมากๆเลยนะเนี่ย
พี่น้องจงโชคดีนะครับสำหรับวันที่สิบหกจะถึงนี้นะครับ จะมีประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็ใต้คลิปคอมเมนต์นะครับฝากกันไว้นะครับแนวทางแบ่งปันนะครับ ตัววิ่งตัวรูดนะครับ ก็น่าจะเป็น ก็ประมาณใดให้อย่างไรนะครับก็ใช้ดุลพินิจเอาก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็มาติดตามนะครับ สำหรับแนวทางนะครับก็คือแนวทางนะครับตัววิ่งตัวรูดสามตัวคู่โต๊ดนะครับหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะครับ สามตัวหน้าสามตัวหลังน่าจะแตกนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหวยรัฐบาลนะครับสำหรับวันที่สิบหก กยนะครับ หกสามสำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับฝากพี่น้องกันไว้นะครับ ก็แบ่งปันนะครับแนวทางสูตรนะครับ ก็คือสูตรนะครับ ก็ลงลงให้นะครับสำหรับวันนี้ ฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ <coughs> แบ่งปันให้นะครับลงไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ สองตัวบนล่างหรือว่าสามตัวคู่โต๊ดนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับพี่น้อง <coughs> ดูให้ดีนะครับสำหรับวันที่สิบหกนะครับกยนะครับ หกสามพี่น้อง หรือว่าจะเป็นฮานอยนะครับหรือตัวเลขใดๆนะครับหวยลาวนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับแนวทางแบ่งปัน ให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ
มันเข้าใจแล้วว่า เออ อีกแล้วแม่เพิ่นบอกแล้ว
หวยรัฐบาลนะครับพี่น้อง หาซื้อก่อนด้านนะครับ
ที่หลอม
สำหรับแนวทางวันนี้ ลุงนะครับแนวทางวันที่สิบหกนะครับหวยรัฐบาลนะครับพี่น้อง หาซื้อลอตเตอรี่นะครับไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมแต่ละคลิปนะครับลุงลงให้นะครับสำหรับแนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง ฝากกันไว้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น หยดน้ำตาเทียนหรือว่า แม่จามจุรีนะครับ คางคกบอกหวยนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวเลขที่ลุงได้มานะครับน่าจะเป็นแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องได้นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับขอให้ได้โชคดีกันทุกท่านทุกคนนะครับก็แล้วกันนะครับ ใครเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขออนุโมทนาสาธุสำหรับพี่น้องผู้ที่ได้นะครับ ก็สลับไปแล้วว่าหวยรายวันนะครับแต่ละวันก็ เข้าไปนะครับเข้ามาหลายวันแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ
โอ้ยเอาเป่าดูหลายอยากได้
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับแนวทางวันนี้ ศาสตร์ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ
พูนพูนจะเสียงดังทำไม มันจะกรี๊ดทำไม
ฝากพี่น้องนะครับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตาม ขอพี่น้องจงโชคดีนะครับสำหรับวันที่สิบหกสิงหาคมกันยายนนี้นะครับหวยรัฐบาลนะครับแบ่งปันพี่น้อง สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นที่แปดเจ็ดสองนะครับสองแปดเจ็ดเก้าแปดสองสองเก้าห้านะครับ สองตัวแตกที่น่าจะเป็นนะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปด
ยังมากจังได้เปลี่ยนอยู่ จังไดก็สิได้ไปอาบน้ำอยู่
แปดสองสองแปดนะครับเก้าห้าห้าเก้านะครับเจ็ดสองสองเจ็ด สองตัวล่าง เลขรัฐบาลนะครับที่น่าจะเป็นสองหกแปดหกแปดห้านะครับงวดนี้ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ หาซื้อก่อนด้านนะครับพี่น้องฝากกันไว้แนวทางแบ่งปันเท่านั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีผู้เข้ามาติดตามก็แล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ขออนุโมทนาสาธุสำหรับพี่น้องผู้ที่ เป็นสะพานบุญให้นะครับฝากลงมานะครับทำบุญให้นะครับสำหรับงวดต่อไปนี้ก็ขอให้พี่น้อง จงใช้วิจารณญาณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับใช้ดุลพินิจของพี่น้องเองนะครับ แนวทางก็แบ่งปันพี่น้องนะครับทุกท่านทุกคนผู้เข้ามาติดตามด้วยนะครับถ่ายคลิปนะครับ
เอออย่าเบาดูสิไปเฮ็ดให้อยู่
ดูไม่ทันก็ย้อนคลิปก็ได้นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับแนวทางแบ่งปันเท่านั้น ศาสตร์ ตัวเลขก็คือศาสตร์ตัวเลขนะครับ เป็นสถิติตัววิ่งตัวรูดให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ ฝากแนวทางให้นะครับสำหรับทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับพี่น้อง สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ หวยรัฐบาลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดอย่าข้ามโฆษณานะครับพี่น้อง ดูกันให้จบคลิปนะครับคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าดีไม่ดีนะครับอย่างไร นะครับ อ่าฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับบอกให้ลุงสู้ๆสู้อยู่แล้วนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี กันไว้นะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้องดูไม่ทันก็ย้อนคลิปนะครับแคปหน้าจอนะครับพี่น้อง ฝากกันไว้นะครับย้อนคลิปดูกันเอาเองนะครับดูไม่ทันนะครับดูหลายๆรอบนะครับ ฝากพี่น้องนะครับผู้เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันที่สิบหกกคนะครับหวยรัฐบาลตัววิ่งตัวรูดนะครับ ก็มีประมาณนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนโอมมหานาชาลิติเอหิมะมะ นาชาลิติเอหิมะมะขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับ สาธุ